สวัสดีค่ะสวัสดี
สาวเอื้อย
ชี้ไม่เจองามหนึ่ง
อืม บ่น่าคิดบ่น่าฝันว่าสิได้พี่น้อง
อืม
นี่กันเต็งเลย
ขอบใจพ่อกับแม่หลายหลายเด้อเนาะ
ตามข้าวปุ้นอีก
เออโอ้ย คนเต็มตูบ
เพิ่นบ่มาร่วมแสดงความยินดีนำลูกหลานสาวบ่เนาะ
เอาว่าจะได้กระตากระตา
อื้องามอีหลี
มึงดูโอนข่าวโอนหนามจะสิบบ่ายโมงแล้วแม่
นะ
เนยยังบ่ได้กินนำกัน ป๊า 19 ติ๊บ
ลูกกับขีดยุกกับติ๊บข่าวนี่เห็นได้ไดเด้
สิขายขาดเนาะ
เกมเลย
มาบ่น่าเชื่อ
พอแล้วสิไปแก่หัวอาหาร
แม่นคือว่ามันข้างห้าง
อ๋อ
โอ๊ยเจ็บ
เราใส่กระสอบเนี่ย
ต้มเอาไว้
เอารวมกันแล้วเอาทงยางออกเนาะ
ตอนนี้กำลัง อั่นจัดของสิไปส่งให้เพิ่น
นี่เนี่ย ในใจมักเล่นเนาะให้อีแม่นะแม่
หายเล็กใส่สองถุงเลย
เอาให้แล้ว แม่ได้หยังแหน่แม่
สองทงกับใส่ทงเดียวแม่ขึ้นทงลูกมา
กะต่า
นะ
อีแม่อย่าสิมาโลภได้
หมากข้าวโพด
ห่วย
แล้วก็
อืม
เห็ดเนาะ หลายอย่าง แม่ตัวนี้เด้อซะ
อืมเอาใส่น้ำกันโลก
คือบ่อันนั้นนี่นะ
มากไปนะ
นี่ก็แบ่งกันสิไปส่งอยู่ทางบ้านแหน่
ของลุงต่อยนะเมื่อหายเข้าเอยบ้านเข้ากระแตนะเด้อ
ค่ะ
อาเตียงอาเตียง
แม่แม่น้ำได้มือกันน้ำไม้จะ
อืม
แม่แบ้เออบ้านกระแต
สามโลครึ่ง
เอาเนี่ยเฮ้ย
สี่คนห้าร้อยนี่นะ
หาร้อยเลยในหันกันห้าคน
แยกรถปันรถ
แล้วน้ำไม้เอาใหายโกได้แม่
หาร้อยเด้
อย่าเตียงแม่
แม่นะ
พูดบ่แม่น่ะ
แบ้
เฮ็ดพูด
อาแต่กับ
เฮ็ดไปแน่
โอ้โหตัวนั้นสี่ร้อยนะบ่ฮู้
เฮ็ดอั่นคุณอาวเพิ่นว่าให้ คุณอาวให้ไผก็ให้เขาว่า
แล้วแต่คุณเอา
อ๋อ
อือฮึ
ของคุณพี่เพลิน
กับหมากข้าวโพดสองร้อยนะ
เจ้าว่าเสียมือบันปัง
คุณอาว่าหมากข้าวโพดอิหยังให้ไป
เอามาหายายมี่ในเฮดนี่
อืม
ไป
บ่และอัน
นี่หมากข้าวโพดนี่
ไอ้ฮิปว่าเสียมือบันปัง
ให้อามินไปแจก
มันก็โพดให้แม่แม่หาอะไรก็เฮ็ดหนึ่งเนาะ
บ้านปัง
นี่ข้าวโพดนะอันนี้แล้ว
เออนั่นแหละให้เราหาหน่อยแม่แม่แล้วก็เฮ็ดทงหนึงอันบัตรให้ไม่มีท
ใช้เฮ็ดอะไรไม่อะไร
มากไว้ตัวอย่าง
งหนึงค่ะ
ดีใจเด้
นั่นแหละ
เอามาให้
ดีใจที่ได้ค่าทิปข้าว
มาแบ่งข้าวโพดก็ได้
เอาไว้ยายมี่
ดีใจเลยค่ะเจ้าค่ะ
ดีใจที่ได้ค่าข้าวโพด
เอามาให้ตัวไหนมาเลย
ดีใจหลาย อู้ ก็บ่น่าคิดว่า บ่ได้ บ่เคย
นางไฟถึงได้แม่เบะมันโหลดเด็ดขาดเลยบ่มาให้ไฟ
บ่เคย บ่เคยคิดว่าสิ
มี
โหลด
เนาะ
แว่
โอ๊ยแม่
ไม่แก่ที่เทปฏิละลอยฮะ
กินไปปลามาอะไรพี่น้องเอ้ย
ยายมีแม่แม่
แต่วันเมื่อก็ได้แล้วแบบอืม
เอาข้าวโพดมา ไป
เอาโพดมาแบ่งมาไม่ไร
อืม
นี่
ไปอย่างพัก
เฮ็ดเป็นพูดเลย
มา
ตัว ตัวนี้ตัวนี้ก็
เพราะว่าอีกว่าโดนได้ก็ได้เก็บอยู่เหมือนของเงานะก็ได้ขาย
ใช่
ประมาณ
อีก
ฮะ
อาทิตย์
นี่ไว้
มือนี่แหละ มือก่อนมือบุญบานอยปัง
เฮ็ดเฮ็ดชื่อเพิ่นบอก
จะได้เก็บนะ
ลูก
ไว้เกินหันก็บ่ได้อีกแล้วนะ
มันแก่
ก่อนบุญน้อยฟังบ่
หาสิเอาไปส่งเลยตอนนี้แหละ
มันสิแก่ทนบ่ดังแล้วมันบ่แซ่บ
ก่อนบ่เฮ้ย
ก่อน
นี่พอดีหวานนี่น้ำตาลมันยังเต็ม
ก็น่าได้จักนาทีแล้ว
ไปเด้สีอุดหนุนหมากกะ
อยู่
มือฮะ
โพดไปอัน
เห็นลงทานเนาะ
มือวันพฤหัสก็เก็บเลยแหละ
ลงทานเนาะบัดนี้
อืม
บ่บอกเนาะ
อ้าย
ก็แม่น่ะเก็บมือ
อันอ้ายเอาออกมาไล่สดอุดหนุนไปเห็นลงทานแจกแจกดิบโลดให้เขาจะเอามาเห็ดบงเห็ดหวาน
แม่น
เฮ้ยแบบหมากเดียวแบบเฮ้ยไอ้คนละมาอ่ะนี้
อืม
หาคนนี้นะ
ต้มสุกโลด
หาคนบ่
ปฏิเสธลูกเดียวด้วยนี่เบียดลงมาเลย
อันนี้ ห้าหรือสี่วะ ห้าร้อยนะ
บ่มี
บอ
ใหญ่พูด
ไม่แบะบ่
อาทงนี่เด้ยังบ่ได้แบ่ง
มือนี่เป็นการไล่สดที่อืดแห้งแต่ว่าแบบเซอร์ไพรส์แห้งคือกัน
ตัวไหนก็แม่นบ่
อันนี้ได้สักคุณอาว
แบบจุกๆเลย
เอาไปไปแจกบ้านปามต่างหากบ่
มาเกิดจะหาย ตรง
ตัวนี้สองร้อยนี่
ได้บาทเอาไปแล้ว
บ้านป้านน่ะก็หลายเรา
อันนี้เด้
หาลอยมันหาลอยเนี่ย
อันนี้นะห้าร้อยนะอื้อพูดนี่แหละอ้าอันนี้ก็ห้าร้อย
แล้วลงพยายามมันนำบ่
ใส่แค่ได้แล้วสั่ง
อือฮึ
กระโพดมึงนะ
แล้วเอามาแบ่งให้ยามก้อนแน่ค่ะ
พอแล้ว
พอแล้วบ่
อืม
หน่วยดิดิบหน่วยบ่นัวบ่ต้มบ่ใส่ซองหน่วยเลยนะ
อืมอยากส่งก็ไปหากดอยู่สวน
เออ
เอา
แล้วแม่ไม่นี่
นี่นะ
มันปัง
อยากต้มก็ชุ่มนี่นะ
เออ แม่นี่แม่ผูกตัวนั้น
อยากคลองเพ่ง
หมากปลาย
เออ
อืม
ใหญ่ก็อยากต้มตัวใหญ่ก็ไปหักตัวใหญ่
เนี่ยอ่ะ เนี่ย
กำลังคิดว่าสิแบ่งให้ไผเลยนะ
อ่ะของใคร
แม่วันนาบ่
สวยละ
ในไซของหนูได้ซะ
เอามามาให้อาหารน้ำหาหน่อย
ในไซของหนูได้ซะ
แม่เป็นไงพายนะ
เออพยาไพ่ก็ได้
ใส่หมักพูดทงใหญ่ๆว่ะว่าเห็ดเอื้อยนะ
โอ้ย
มันทงน่ะบ่
เนี่ยกินดีค่ะใหญ่นะ
อีสาน
ห้าร้อยนะเขาบัญชีเฮาลุงต่อยนะโอนเขา
เออตัวนี้นะ เอาเห็น
ขอบใจอัน
ตัวหาหลอก
พ่อกับแม่หลายๆเด้อทางต่างประเทศทางเมืองนอกซื้อติ๊บข้าวให้ลูกโอ้ยดีใจแรง
อืม เรา
ดีใจสดชื่นแห้ง
ส่ง
นอนไปนอนมาเนี่ยมันอย่าดื้อไปหากินไข่เด้อมัน
ขายกัน
เออตีจนขาเจ้าของ
อยากตาย
ไปอีกไปอีกทางบ้าน
แดง
อืม
นะเอ้ยนอนไปอีก
เขาขาตายจะถอดแล้วมึง
แม่วันนาแม่ตินา แม่แบ้แล้วไปอีก
เบิดอาเตียง
อย่าเตียง อย่าเตียง
เที่ยงกันแหละ
โอ้ยหมอน
โอ้
อันนี้ชมฮะ
ต้องมาก็มาเห็นหวัดมันเอามาเลยลองมา
อาเตียง
นี่ก็เข้าเมื่อแล้วมันบ่ายโมงเลย
ว่าไง
นะ
พอได้กินน้ำใหม่น้ำขาว
นี่
ไปกินทำไมน้ำขาว
อืม ไปกินทำไม
เป็นไงไป
ว่าแต่ทำไมแน่มือน่ะก็เก็บผ้าก็มาหายเนี่ยเตียงก็
เอ้า
นี่ยังอันนี้นะ
ข้าวโพดข้าวโพดปลา
แก่ยังอันนะแม่
เขาเพี้ยนแบบนี้เฉย
เขียนไว้สองร้อยว่า
อีแม่เบิ่งแน่อีแม่เคยเห็นบ่นั่นน่ะนะแก่อีสัง
ใบตาลหรือใบลาน
ไปตาม
ขาย
ไปลาดบ่มีอะไรห้ามเขาจะแก่ไปยังแล้ว
ขาย
เอาไปเห็นยังแม่
ส่งลง
ยังว่า
ส่งลงโทษ
โอ้ยแพงมันจะไปเห็นอหย่าง
ไปได้ไม่ผิด
เห็นยังครับว่า
เฮ็ดตู้บ่จักเฮ็ดหลังคาตู้
ขาย
ใบตาล
ของไฟก่อน
ขอพาย
ต้มหัก
คือสมหากว่า
อืม
ห้องพอพายกับอีเมลชื่อคือโลด
ติ๊บขาวหน่อยนะซิปบ่ติ๊บขาวใหญ่
ติ๊บข้าวใหญ่เก้า
เก้า เก้า
ไปไหวในใส่เอื้อยหมอดแบบกิน
เอาพ่อใหญ่ เอาพ่อใหญ่ก่อนเอานี่ไปให้แม่ใหญ่ไป
สมหัก
ที่ใส่
ให้พ่อใหญ่ขาย
ใช้ไว้วะ
ชื่อพ่อใหญ่เลย
แม่วันนา
ไปหาแนวมากินนะแม่
วันนา
อื
ไปอีกก่อนแบะ
ม
แม่ตินา
เดี๋ยวเราทานมาเพิ่มเอาเห็ดป่า
อาเต ตียง
อืม
ไหนไพ่ตัวนี้เอ้ยนอน
เฮ้ยของไผ่คุณเธอ
สมหักคันนี้
หากได้แล้ว
สมหักยังได้มีมาสมหักหลายทงแท้
แล้วแล้ว
อืม
เดี๋ยวสิรวมเงินนี่แล้วก็ไปโอนออกมา
ยายทองบ่
บ่เมื่อ
แล้วทองหายไปได้เหมือนนะ
ไหนไพ่ว่ามายายทองหนึ่ง
กับเอื้อวันนา
อืม
อัน
แม่แบ้
แม่เอเต้แม่แบ้
ได้แล้ว
แต่
อาเตียงสี่แล้วเด้
ได้สี่
ของไผ่กะ
พ่อพายเด้
ไม่ใหญ่พาย
นี่พอพาย
ได้
ไม่พาย
มา
แล้ว
ก็หายไม่ใหญ่มาหาย
เนี่ย
พ่อพาย
ของไผ่วะ
เอา
ผิดก่อน
เอาหาก
ได้แล้ว
แยก
แม่ซอนข้าวโพดร้อยหนึ่งเนาะอีแม่เนาะไป
ไปได้ห้องไอ้หาลงเบิ่ง
โดย ร้อยหนึ่งออกมา
อันนี้
หาพักค่ะ
เอาพัก
มามา
ผู้นี้ผู้ทุง
นี่น่ะสามคนกินยังไรพักแค่
อืม
แม่ลิงสี่ร้อยแม่ซอนสองร้อย
ที่เธอไหลหาคนเดี๋ยวจะไป
โดยแม่น
ข้าวโพดอีแม่พอดีได้สามร้อยบ่แม่
ก็หากก็ทั้งเอาหากนำบ่แม่นบ่ ในหั้นก็มีแต่สี่คน
กระตา
ก็ แบ่งเอาทงหนออกมาเนาะ
อืม ในหั้นก็มีแต่สี่คนที่ว่า
กระตาอีแม่เฮ็ดให้เจ๊
ของอันลุงต้อยนะ
เออให้เยื่อเอาเมื่อเฮ้ย
ดำแม่นบ่
เออ
อ่ะ
โอเค กระตาเจดำ
มาไส
เดี๋ยวคง
เออ
กระตาแม่โจย่างนี่สามร้อยอันสามสิบนะดิ
สามหน่วย
สรุปยอด
บ่ได้เข้าแต่หาโลดอันน่ะ
จิ้มของฮะ
ฟันเนาะ
หาฝันเขียนปี
เฮ้ย
หึ
บรรลุงมันสิขายมันกระโพดระบาดเนี่ยจะมาอีกตัวจากชื่อ
ยังจิ้มของนะเนาะ
อืมอันนี้
มาจดจำนวนเลยได้สิบดิบ
มา
นี่เลยไปโอนเงินออกมาแล้วกันแบ่งกัน
หักเสียมาอยู่เพราะว่า
ค่ะ
เยสายแดกก็สั่งนี่ว่ะ
เท่าใดคุณน้าทั้งหมด
หกร้อย
สองร้อยหกร้อย
เจ็ดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ พันสาม พันหก
เขียนใส่ละเอียดนิดนึง
แต่ว่าพันหกนั่นกระตาดีสามหน่วย
เรื่องทั้งหมดตัวของอะไรนี่
กระต่ายสามหน่วยก็แยกออกสาม
อารมณ์เฮ้ย อืมอืม
แล้วก็
เขา
แยกตัวใดเห็ดคุณอาวเดะ
เขาจะเปิดสิบคนเนาะ
เห็ดก็จักถุง
เอวให้มันหน่อยหนึ่ง
อืม
ไปละ
เตือนเตือนว่า
มีเอื้อยที่เขี้ยว
อิหยัง
อันนี้พวกพวกกองอยู่ในสนะ
เอาเมื่อเขา มันมา
มันหมากปลายมัน
ตายมัน
โอ้ยมันได้สำนีกับพ่อแล้วป้าเอื้อยนั่นนี่
หมากป้ายก็กินได้
มันเลย
อ๋อ
เอา เอามือส่ง
โอ้ย อีน้องมึงก็อย่ากระแทกกูล่ะ
เอาอะไรมันมาส่ง
มาสิดามาซะเนาะ
ถ้า
สู่
ถ้ากระแทกกระเทิกอะไรเรื่อย
อย่าพาอะไรมันมาส่งมันจะบอกกับมันอยู่
สิดามาซะเนาะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่กู ตั้งแต่กูเกิดมาว่าตรงตรงตั้งแต่กูมาอยู่นี่นี่ กูหาก็มีมื้อนี้แหละได้นะ
ได้ก็ได้แบบใส่ไปแบบ
อืม
โดนเลยได้ปะเอื้อย
อืม
อืม
หลายปีเนาะ
อืม
ลืมพอได้เปิดติด
เอาใส่กระสอบไว้
สองร้อยหนึ่งร้อย
ใส่ถุงยาง
ใส่ธงอันกระเทียม
โอ้ย
บ้านเราเอิ้นธงหยังเกาะ
สองร้อยหก
ธงธงอันธง
หนู
ธงดาวเทียม
พันสองหกสิบ
ใส่ถุงเราเทียมมันจะรีดถุงยางนะพอดีหนู
พันสามหกสิบ พันหา
อืมตรงอันดาวเทียมหมดกับขับไปแล้วเนาะ
พันหกสิบบาท
อืมห้องมันยังยังใส่แต่ถุง
พัน
อืม
ดาวเทียมไว้
เจ็ดสิบบาท
เออเอ้ยเอาไว้นี่แล้วแล้วงานจังเอาเมื่อ
สองพัน สองพันเท่าไหรเฮ้ยยืมก่อนมั้งยืมก่อน
ว่าเลยผู้ใหญ่เปิดห้องงานผู้ใหญ่จะได้จีบซื้อให้ในบ่เลย
อืม
ในซ้ายมาเขาแล้วไปนะบอกฮะ
นี่ยอดขอตำบิดเราขอ
ก็ร่วมที่เลย
สองร้อยประมาณสองพันปลายแล้ววันที่สามมัน
ในข่าวแล้วบิตัวใดนี่
เอาตัวเขียวๆหั่นน่ะสองร้อยน่ะ
หนึ่งรอด
ร้อย
สิบโมงสามสิบเอ็ดหนึ่งรอดสองรอด
หลับแล้ว สี่สาม
สี่รอดเจ็ดรอดแปดรอด
คืออะไรคะ
มันงามเนาะ
งามอีหลีใด อืม อ้าวอืม
ประมาณสองพันปลาย แก่เรียบร้อยมาได้ลอย จากนะลองมาปิดขีดพิพาทสองนะ
เจ็ด
อีน้อง
สองสาม
มึงกะเทสิลงหัวกระตบกูใช่ไหม คุณอา
โอ้ยก็มันถึงแล้วมันเขียนสื่อว่า
ว่าเอ้ยแน่มาหมุน
สองพันสามร้อย
ถ่ายคลิปก่อนมันคือเรือสำนีเหรอ
อ่า อ่า คุณอาจับให้หนูแหน่นี่จักหน่อยหนึ่ง
สอง
ต่อได้อพี่น้องป้องไปโอ้ยเราดีใจกับหลานสาวเนาะ
กราบขอบคุณอีพ่ออีแม่เด้อทางต่างประเทศซื้อติ๊บข้าวให้ลูก
อ่ามันขึ้นงามๆหน่อยเอ้ยจับขึ้นงามๆแน่
เจ็ด พัน พันหก
เอื้อยเอ้ยถึงขีบถึงอัน
แปด
ทางละสองสามหน่วยนะ
พันเก้า
ถึงกิบข้าวสิงาม แต่ว่าโทรศัพท์ลูกเจ้านะเบิ่งเด้อ
สองพันสามมาดิ
มันกำลังสีเก่งอะไรดิ
สิเจ๊งแล้ว
ผู้
โทรศัพท์มันนะบืบหมองบืบเขา
ไก่เขาไปหาไก่เลยผู้บุ้มบั่มบุ้มบั่มในเฮือนนี่แล้ว
อ๋อนะ
อืมอืม
สองพันสาม
ลาบ่อีกอะ
กราบขอบพระคุณนะ
ที่โดนออกมาแล้วก็ค่ากระตานะครับออกมาไหวโลด
ลาบ่ ลาบ่หนึ่ง
เดี๋ยวหนูอัน อันนั้นซื้อมะข้าวโพดปื๊ดเมา เมามะข้าวโพดเบิดเลยกับอันนั้น
ล่าสุดแม่กูหิวข่าวซูจะมา
ตรง
อ๋อ
แห่นัน
ยังสร้าง
ไม่จ้างบ่
แม่งสร้าง
อันนี้หาเมื่อบ้านบ่
แม่น
เคียอีเคียเอาเขียนก็ได้
มึงสปริงบ่โอเคผู้เคียงกับไปน้ำผู้บ่ค่ะแหล้ว
อ่ะ หาแนวมากิน หาแนวมากิน
โอเค
อะสิลาให้ได้เด้อเอื้อย
คุณเด้
มาฮอดนี้เฮาก็สิได้
อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ลาเด้อพี่น้องฝาก
เราเอาเงินมาแบ่ง
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุก
ผู้ใหญ่
กันก่อน
ท่านด้วยนะคะ
ใจดีเนาะแล้วก็
โดย
ขอบคุณเอื้อยใหญ่แล้วก็มาดามต้องเรียกแม่เนาะเฮาก็ฮ้องเอื้อย
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเด้อร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีปานนี้ซุมเฮาก็สิบ่ได้ปิดการขายได้
แม่นแม่นบ่ได้ปิดแล้ว
ที่ได้กินหอดข้าวเที่ยง
อืม
ที่ได้นั่ง
แม่น
แขวก็สิยิงนี่นะเห็นขี้ดินเข้าอยู่เนาะ
มื้อนี้เป็นพิเศษอีหลีมื้อนี้นะ
แม่นแล้ว
โดย
ไปแล้วสบายดี